ครับผมเอาบัดนี้เวลาที่เหลือนี่กสิเตย
อันถีบอีได้บ่นี่
โอ้ยโอ้ยพอท่านพ่อยุติลา
ไม่โอ้ย บอกกันได้พ่อจะบอกหัวหน้าเนี่ยจะขึ้นมาถีบอีกก็บอก
ให้ฮัสิแตกตี
เอา
ไอ้
ครับ
เขาเรียกว่ามันจิสมบทสมบาทติกันว่าให้
เจ้าถีบแล้วแม่นบ่
ครับ
เจ้าถีบเพี้ยข่อยไป
ถีบเพียเมื่อทุกคนมาหันนี่
อย่าลืมนะ อี พี หน้าแมนจักรพันธ์เป็นดาวร้าย
ไม่มา
บ่มากนะ
ได้ข่าวว่าทางเสียงไปหกเพื่อนสีไล่สดอยู่ได้หลายหัวหน้า
ไอ้อองซี่
ครับ
บอกพี่บอกน้องแน่ว่าอ่าพาน้องๆขวัญใจแฟนเนี่ยนกพงศกรบ่มีหยังไห้ดอกนอกจากค่ารถสองพันนะครับ ให้แต่สิไปบ่ไปก็บ่เป็นหยังก็บอกกันแบบ ออกอากาศเนาะครับเนาะ
ให้ค่ารถสองพัน
ว่านาคะ
เอามือนี่ก็มาซอยคักเราดินี่
คนละสองพันบาทค่ะ
สองพันไปน้ำกันเบิร์ดเอารถบ้านไปเลย
โอ้ยข่อยก็บ่ไปแล้วสั่น
นั่นละไปไล่น้ำแน่จากมือแน่ผู้ใดอยากไปก็ไปบ่ต้องบ่อยากไปก็บ่ต้องไป
บ่ยากเลยสำหรับนกพงศกรยันตั้งแต่บ่เอื่นนั่นแหละ
เอาขอเอิ้นมือนี่ก็ได้ได้หละไปบ่ละมืออื่น
ไปเออ
มืออื่นมืออื่น
บ้านเมียเขาให้ละให้เป็นตะเบิงเจ้าของจะมาให้ผู้ให้กระดอกกระเดียแท้
อ้าวบ้านใดให้ผู้ดีพระไปอยู่นี่เป็นหยังมันข้อตี
แป้งกระลอกดังกระออกโอ้ยจะเป็นเมืองยากข้างเนาะ จะเป็นใส่ร่องพื้นอีหยังดอกจะพูดเมืองแน่เห็นปะพูดพูด ลอกเบิดทุกคน หยอกหยอก
มันสิบ่หลอกจังไหนเนาะ
ซี่มาอย่างก็ทางนี่
ลองพื้น
หัวหน้า ซี่ขึ้นไปทางเนี่ยเจ้าไม่ได้บอกอีไฟไงผุนไหม
ว้า ชีรักครับ หนาชีรัก ผุดพองประยองใยครับ งามงามครับ สดสวยมวยอึมสลึมเบือนปี ดาเป็นตะสังตะสัง ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากแฟนๆที่มอบให้พี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ชม stream live ในค่ำคืนนี้พี่น้องช่างอ่าพี่น้องทางเสียงมีหกพร้อมครับที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณบัตรฟรีจากแม่อ้อยออสเตรเลียหนึ่งร้อยใบแล้วก็แม่ลิต้า ยู เอส เอ นะครับหนึ่งร้อยใบแล้วก็ขอบคุณพี่นกพงศกรด้วยนะครับสามสิบใบนะครับ
เอาก็ขอบคุณเจ้าของ
ฮะ เอา
ขั้นขอบคุณเจ้าของปะนี่มันต้องจัก
เดี๋ยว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 ทั้งบันไดคาโตทั้งมาสื่อคนมาเบิงจากของ
ห้าสิบ
มันดีปานไหนแล้วปานนี่
สดๆให้นกๆนะครับ
ครับ
อุ้ยเจ้าก็จะเป็นรอด้วยล่ะเอ้ยถึงว่าสิไปเฮ็ดนาแล้วมันก็เง่าคือเก่า ก็รอดีแหละเนาะ
บอกความจริงอ๋อ
เออ เง่า เง่ากับเง่าตานาแล้วแล้วอื่นมันบ่เง่าน้ำแหม่มเอ้ย
เงา มันตู้ติ
ครับครับขอบคุณหลายๆแล้วก็อยากบอกทุกคนนะครับในองค์กรของหมอลำขวัญใจแฟนนะครับมื้อนี้จำวันนี้ให้ได้ จำวันนี้ให้ได้ว่าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหนเพื่อ
ไอ้จำอยู่แล้ว
อย่าเบาน้ำ ปิดไม้ไอ้แม่ให้ดู อันพี่ๆเครื่องเสียงครับ ไปเอามาไล่คอยสิเบ้าไปลงไปเอามาไล่
มันบ่มีของแม่นจักรพันธ์นี่แล้วดิ
เอา บอยอยากบอกว่าจำวันนี้ให้ได้ว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหน กว่าจะออกมาเป็นไล่ได้ขอดนตรีเศร้าๆหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ กว่าสิออกมาเป็นไล่สดได้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันขนาดไหนจนบอกว่าหัวหน้า มูผมว่าเอาคาแรงดอก เนี่ย เห็นไหม ใจคนมันไม่ได้ซื้อด้วยเงินเลยพี่น้องผมบอกเลยว่าใจคนมันออกมาจากความรู้สึก วันหนึ่งได้มาเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าลงเรือลำเดียวกันใช่มีแมนจักรพันธ์เป็นหัวเรือไงแล้วอยากให้ทุกคนเชื่อใจพี่แมนนะครับว่า เชื่อผมด้วยว่ามือนึงอ่ะพี่แมนจะพาทุกคนเติบโตไปไปข้างหน้าได้ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่านกก็เคยเจอปัญหาคือกันกับอ้ายมาก นะครับนกพงศกรมีเงินในบัญชี สิบห้าบาท ผ่านจุดนั้นมาทั้งทั้งที่วงหมอลำเสียงวิหคมันมาเป็นปีที่หนึ่งที่สองที่สามแล้ว เจอวิกฤตมันพูดกับใครไม่ได้จริงๆมันบอกกับใครไม่ได้ดอกพี่น้องว่าเป็นหัวหน้าวงแล้วรวย สังเกตว่าว่าผมเป็นอย่างคือว่ามีทองมีเพชรมีอย่างใส่ผมบอกเลยนะครับผมไม่มีจริงๆผมขายหมดแล้ว ขายยังขายมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องของเจ้าของ ขายมาดูแลองค์กรนะครับเพราะว่าวันนี้เราอุทิศใจให้กับองค์กรอยู่แล้วว่าหัวใจแมนจักรพันธ์คือหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์นกก็ชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับแบบว่าเก่งมากๆขอเสียงปรบมือกับน้องๆขวัญใจแฟน
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งมาเห็นวันนี้วันแรกนะครับแล้วก็มายืนเบิงออกไปเบิงนะครับ คือชื่นชมนี่แหละเขาเอื่นว่า เขาเอื่นว่า แมวเก่าชีวิต เจ้าบ่ต้องไปเสียดาย เสียใจได้ไม่ต้องไปเสียดาย เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของหมอลำเก่าไปใหม่มานี่แหละคนดีที่พาเจ้าไปสู่ดวงดาวให้บอกเลย เพราะพวกเขาก็ฉายแววเป็นดาวทุกดวงเลยแสดงเก่งมากร้องเพลงเพราะนะครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจของหมอลำชัยภูมิ ความนกพงศกรนี่จักแม่นไผ่ได้พี่น้องแต่ผมภูมิใจเวลามาเล่นชัยภูมิผมสิเอิญหาอายตลอดว่า ขวัญใจแฟนคือหมอลำของพี่น้องบ้านโศกขวัญใจแฟนคือหมอลำของพี่น้องชัยภูมินี่คือความภาคภูมิใจ นะครับมันบ่มีหมอลำอยู่ใส่สิเกิดขึ้นยังไงเราก็มีชื่อมีเสียงป่านนี้แล้วน้องๆไม่ไม่ได้คิดผิดนะครับที่มาออดิชั่น ไม่ได้คิดผิดที่มาอยู่กับพี่แมน งานน้อยก็จริงครับวันนี้งานน้อยวันข้างหน้าก็ไม่ใช่ว่าเราจะงานน้อยแบบนี้ ทุกอย่างมันสิขับเคลื่อนไปน้ำกันฟันเฟืองมันสิค่อยๆไปนะครับฟันเฟืองเล็กๆจากน้องๆทุกคนนี่แหละมันสิคอยผ้าขวัญใจแฟนๆไปหอดมือนั่นและถึงวันนั้นแล้ว สัญญาได้ไหมว่าอย่าลืมน้องนะ
บ่ลืมครับ
เพราะว่าผมก็อยู่เคียงข้างพี่มาตลอด เราคุยกันทุกเรื่อง
แม่นครับ
ทุกคนนะครับผมอยากบอกว่าทุกคนแบบโชคดีมากที่ได้มาอยู่กับพี่แมนเพราะพี่แมนเป็นคนน่ารักพี่แมนเป็นคนดีนะครับอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบกลางๆใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบกลางๆอย่าไปมองถึงอคติของเจ้าของว่าเจ้าของเป็นคนแบบนี้มาอยู่ขวัญใจแฟนกูก็เป็นแบบนี้มึงต้องยอมรับกูเป็นแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นอยู่บ้านไม่ต้องมาเป็นหมอลำ การที่มาเป็นหมอลำเราต้องเอาหัวใจมาให้มันอยู่ตรงกลางเพราะอะไรรู้ไหมเราต้องเจอกับคนรอบข้างรอยพอพันแม่เจอกับบรรยากาศเจอกับเจ้าภาพเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องต่อสู้แต่ละมือสิ่งเดียวที่ทุกคนควรโฟกัสคือ หน้าที่ งานที่จะมีมาแล้วก็รักหัวหน้าคนนี้ให้มากๆจริงๆนะครับปรบมือนะครับรักหัวหน้าคนนี้ให้มากๆเพราะอะไรรู้ไหมต่อให้ขี้ไล่บันไดเขาก็คือคนที่เลี้ยงเขาคือหัวหน้าของเขานี่คือสิ่งที่นกพงศกรเป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เป็นคอนวอย นกเป็นคอนวอยได้พี่น้องเฮ็ดเวทีครับร้องเพลงบ่เป็น ผมเป็นคอนวอยหมอลำก่อนสิ่ง มือหนึ่งผมอยากเป็นหมอลำผมก็ไปหาร้องหมอลำบอยสาวอ่อยให้ผมแลนอ้อมหวยอยู่ว่าปวดผมหน่อยร้องบ่มวน ผมก็เห็นน้ำทุกอย่างเพื่อไต่เต่าจากความขึ้นมาให้มีมือนี้ในวันนี้ผมบอกเลยว่าผมดีใจมากที่มีพี่แมนเป็นพี่ชายเพราะพี่แมนเป็นคนที่จริงใจมากๆขอบคุณที่ให้ที่อยู่นกพงศกรในวันนั้น ตั้งแต่สมัยเป็นหางเครื่องก็เคยคิดว่าระดับแมนจักรพันธ์พระเอกระเบียบวาทศิลป์จะเห็นความสำคัญของ ศิลปินหน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่มากๆบ่เคยลืมเขาลืมนามของอาย แล้วก็ฮักอายฮักแม่จันฮักพ่อด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่อยู่เคียงข้างอ้าย มาตลอด
แต่ ครับ
อย่าถิ่ม อย่าปล่อยเมื่อยได้ล่ะ อ้ายดีใจ ที่ได้เกิดมา เป็นครอบครัวของระเบียบวาทศิลป์ ได้ใส่คำว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆก็ย้อนทางบ้านหลังใหญ่เฮา น้องก็คือครอบครัวของอ้าย เป็น เป็นน้องคนหนึ่งสำคัญออกจากกัน มีหยังกับปรึกษาหารือกัน ขอบคุณ ปรบมือให้น้องนกนะครับ ขอบคุณทุกคนนะเด้อ ขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนครับที่ ตัดสินใจได้มาอยู่กับแม่นจักรพันธ์
เฮ็ดจังไดล่ะนก คนคือย่างอายอยู่หาหกคนหนึ่ง เอาอายกับออดิชั่นถามแม่ เพราะว่าคนที่อยากเป็นศิลปินมีอีกเยอะมากๆ เหมือนวันนี้นะครับ พวกเขาแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาโดยที่ไม่ได้หวังเงินสักบาทเดียว เอามาบอกเป็นข้ามเบาเหรียญมันก็บอกได้เด้ แต่จริง ๆ แล้วมันคือความจริงนะครับ พี่น้อง เป็นอย่างนกคือเดือดร้อนว่า คนบอกเขากุ้มอายบ่มีสามรอยบ่อันนั้นนี่ นกทางหาแม่เลยว่าแม่เฮาซอยคาไหลอายปะ ถ้าหาแม่อ้อยออสเตรเลียว่าเราช่วยค่าไลฟ์พี่แมนไหมหมื่นสอง คือแบบทักไปปุ๊บแม่โอนเงินมาเลยแบบว่า มันเลยแบบทำให้คนที่เขาไม่เคยเห็น ได้เข้ามาเห็นพลังใจของพวกคุณที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันโคตรๆเลยนะครับ คือมือหนึ่งถ้าหากว่าแม่นจักรพันธ์ดังขึ้นมานะครับ พี่น้องจำมือนี้ไว้ ทุกคนจำมือนี้ไว้ให้ดีนะครับ อย่าอย่าหลงทางจำว่านี่คือจุดยืนของเขาเราเกิดมาด้วยกัน ถือว่าเป็นการเกิดน้ำกันได้ไอ้สร้างน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย คอยบอกเลยว่าสร้างง่าย สร้างข้าวเดียว พอเข้าไปหามาหาสู้กันอยู่แล้ว สร้างน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เขาแสดงศักยภาพของเขา ให้โอกาสเขา นกเสือว่ามือนั่นเขาเสด็จมานั่งกินเขาในร้านอาหารหรูๆบอกพื้นลูกน้องน้ำกัน คือจังเขาบอกพื้นเท่าเนาะไอ้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็บ่ลืม อีพี่สิมาด้วยแหละ ไอ้สิเป็นพระเอก คือว่าตอบ เอาขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ขอบคุณพี่น้อง เอ่ออยู่ทางบ้านและก็พี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามา ขอบคุณเจ้าของบัตรทุกใบนะครับ ขอบคุณ แม่ของน้องนกพงศกรนะครับ ที่ซอยเหมาบัตรกันเขามา ขอบคุณแห้ง support ทุก ๆ อย่างทุก ๆ สิ่งนะครับ และที่สำคัญมื้อนี้ขอบคุณพลังของคำว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆเด้อครับขอบคุณขอบคุณทุกกรรมทุกฝ่ายขอบคุณเครื่องเสียงนักดนตรีไฟจอนะครับทุกระบบทุกทุกอย่างทีมไลฟ์สดด้วยนะครับที่แผ่อกภาพสดงามๆมื้อนี้ให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมทั้งบ้าน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองขอบคุณเด
ครับแม่ขอบ้คุณหลายๆเด้อแม่เด้อครับ
อครับขอบคุณพี่น้องบ้านโศกทุกคนตุ่มโฮมเบิ่งแย่งลูกเต่าเด้อบัดนี้ครับวันที่ยี่สิบห้านี่สิเขาซ้อมใหญ่แล้วประมาณสองร้อยกว่าชีวิตสิได้โฮมเต่ากันอยู่นี่เบิ่งแย่งแม่นเด้อเบิ่งแย่งขวัญใจแฟนๆครับผมพี่น้องทั้งบ้านคือกันครับมีบุญมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาได้นะครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆทำนองขอนแก่นลูกศิษย์ลูกหาทีมงานระเบียบวาทศิลป์
ครับ ครับ
นะครับ สายเลือดเดียวกันกับทีมงานเสียงวิหคเข้านี่ละ
ครับผม แมนครับลูกพ่อเอะพ่อเปียลูกพ่อเบียบนะครับอ่าชื่นชมอาจารย์ดนตรีเล่นดีดีครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
<laughs> ปรบมืออาจารย์นักดนตรีนะครับโอ้ยเนาะเล่นดีหลายอาทิตย์
ขอบคุณมาก ชอบมากนะครับคำบอกคำจาใดของศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับว่าถืออกถือใจพี่น้องครับสีเหนียวของพี่แม่นน้องนกพงศกรครับก็กราบลงแถบตาพี่น้องสุขุสุขคนนะครับทุกๆการแสดงทุกคำบอกคำจาเพียงแค่อยากเห็นรอยยิ้มของพี่ของน้องนะครับผมบ่ได้มีเจตนาอื่นใดเด้ออยากให้พี่น้องมีความสุขในการแสดงสดของหมอลำขวัญใจแฟนๆพี่แมนจักรพันธ์บัดนี้ให้น้องๆลงไปรับมาไล่ครับลำล่าพี่น้องเด้อบัดนี้เด้
ครับเตยจักน้อยเนาะเตยจักน้อยเพราะเป็นนั่นอ่ะ
อครับผม
เอาจักสองเพลงก็ได้เอา
โอ้ยจะสิมาเสียใจ
เอาเพิ่นเตรียมท่าจะเอามาไล่ภายตรงๆเออปัทนอนก็มีโดยเฉพาะคนอยู่หน้าหัน
นอนเหมือนแล้วอันผู้เบิ่งในสดนั่น
เอาจังซี่ค่ะหัวหน้าหัวหน้าค่ะหัวหน้าทั้งสองหัวหน้าเอาจังซี่ค่ะ เอาหัวหน้าผู้ละสองเพลงได้ปะคะ
ว้ายบ่ต้องปานนั้นครับ หันเสียรองอิลีกับผู้ละเพลง
เอาคนละเพลง
มันเดือกแล้วบ้านเมี่ยงเพิ่นนอนเหมือดแล้ว
โดนโดนเที่ยเราหัวหน้า
โดนโดนเทียติ
แมนค่ะ
แปดสิบผลงานเพลงไปเลยครับอาจารย์นโรตี
เอาสำหรับพี่น้องอยากเต้นหน้าห้านลุกขึ้นฟ้อนได้ไปในรีแลกรีแลกเด้อ
ฝ้าวเต้ยเด้อหัวหน้าเด้อหัวหน้านกสิไปตะวันแดง
อาพี่แม่ไปรับ
ของผู้อื่น เตรียมใจพร้อมหรือยัง จะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ ยากเพียงไร จะไม่แค่แม้นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทาง ตัดทุกทางอ้ายบอกเกี่ยวเจ้าผู้เดียวที่เลี้ยงได้ สิจนให้ พี่บ่เน้นสมความเพลง เออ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 คนงามเออ ขอบคุณไม่มีทั้งศรีสะเกษครับขอบคุณทีมบ้านพลังหักน้ำเด้อ ขอบคุณแฟนคลับทุกกลุ่มครับขอบคุณทีมแม่หักพร้อมขอบคุณแม่บัตรชัยภูมิด้วยนะครับ พร้อมหรือยังความหวังสองเราพร้อมหรือยังคนที่หวังขนองชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อยตอบตกลง พร้อมไหมจ้าจะรวมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือโหถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรง ส่วนพี่ตกลงพร้อมจะมอบชีวิต เอาไม่หมดรวยจนจะไม่คิด ได้แต่คิดถือว่าได้เป็นแสนดีรักสุข มาหน้าสู้ดินตามพี่เรื่องจนมีกันตอนจะไม่เบื่อเลย คุณหนูเอ้ยจิตใจจุกสั่งพร้อมแล้วยังละดองปีนี้พี่ทอมพร้อมพนมพาแบ่งลังนุนสาธุบุญแม่นพี่จะตั้งอย่างพี่กะวังเห็นดอกเพราะตั้งสองมาเธอเอากันแล้วสิว่าไปยำยาหับกระตาหน่อยๆพยายามมันยาว ให้เจ้าอวยอวยคอย่อแขนให้เจ้าทำสมเอ็นเอ็นกีกไปนำอายกายถนนลายเส้นคนเห็นกันกบซอกผู้ทั้งหลังนั่นเป็นพ่อ ทั้งหน้านั่นเป็นพี่ชายฟ้าอวยพรให้กระชอนทานสมัย อนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ยามเจ้างอพี่เจ้าเฝ้าเช็ดน้ำตาบอกหน่อยเถิดนะพร้อมหรือยังเราหนาว ปีนี้มาเสียอกตั้งแต่บานพี่บออยู่ไกลปีนี้มาเสียใจตั้งแต่บานพี่อยู่ห่างปีนี้พ่ออยากย่อหลังคาเยือนเข้าไปใส่ปีนี้พ่ออยากใหญ่เอ้ยโลนบานเข้าใส่กันกะจังว่าแก้มปันบันสองเฮาหักกันเด้อ ขอบคุณแม่สุพรรษาด้วยนะครับขอบคุณบ้านพลังหักเด้อขอบคุณที่เมหัก เว้ยไปเนี่ย หลายแห้ง ขอบคุณแม่หมีศรีสะเกษ
ขอบคุณบานพลังทิพย์ที่มอบให้นกพวงสกอน
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ
ไอ้น้องที่มาเป็นหมู มากับแฟนหรือว่ามากับหมูอยากให้อายรู้ขอบพระคุณจริงๆ
ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาคือลองว่าถึงเป็นภาษาที่แปลว่า
ขอบคุณ
I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ ก็มีคู่หรือว่ามีคนจะออกไป
รวมเดิมชิบชิบชิบ
แล้วก็บอกส่งสายตามองจะหลงงอดก่อนลามพออยากโตให้เวทีไปเว้าดำหากสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทร โหดหาโลแท้ละน้องหัวใจ เห็นแล้วสาวใดก็บอกคือเห็นเพื่อนออกหน้าเวทีไอ้เป็นกระเตอกระเตออยากเบาน้ำเพื่อนเดผู้สาว โคตรยาว
แม่งกันพูละเกิงในบอมื่อนี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคติดพวง
ตามันฉ่ำผู้สาวฟังลำมีสู่และบอมีแฟนและบอเจ้าขอเว่าไว้ทำรักต้องงามหรือว่าพี่มีสิขอสมัครเป็นหญิงที่ได้เคียงเคียงทางหอดยามเศร้าพักมองอายสิมา หอดยามนาหยุดมองอายสิแม่ได้บ่สาวให้สูงยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผมเอาหมอลำบาดบาด ยอมใจช้ำยอมสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจช้ำยอมสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีเงินเท่าไรอย่าลืมเด้อซื้อวงปลาลาสมของใจส เพิ่นแก้มเพิ่นเพิ่นละแฟนเข้าสู่พี่ อย่าตนเวที ไปนำเจ้าเออ ขอบคุณครับ
อยู่ไกลเขาว่าใครก็ลืมขอยืมคำพูดที่ว่ารำพันเพราะว่าความรักสองเราในปัจจุบันเป็นดังคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่างตาสัญญาวาจานั้นแค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักฐานตีตราเมื่อไปห่างกันใจคนเปลี่ยนตามเวลาละลายแล้วคำสัญญาเหมือนดังน้ำแข็ง หล่น ไฟ ตอนเฮาไก่มีความจริงใจไหมมันกันต่อตอนเฮาไก่มีความจริงใจไหมมันกันต่อคือกันเนาะไปเห็นขยองมาซ้อนอายและนางบัดสีห่างก็คือห่างไกลกันความสัมพันธ์ได้ก่อยหยาบคานใหญ่ ค่อยๆคลายรักเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินขาดเกินเรื่องการสื่อสารพออายุห่างก็มีคนเสียเปรียวพันก่อกำแพงกันกีดกันให้เราแยกทางแยกทางเพราะความห่างเหินเส้นทางเดินณวันที่จะลาล้างพันข้าลมปากความรักเมื่อในหมอกจางมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ใช่ไหม การดา เอ้ยขอฝ่าหอบคำสัญญาของไอมาสู่เคยขอฝ่าหอบคำสัญญาของไอมาสู่หน้าโอสูถึงนั่งหลับหลูก็เคยสับใส่ใจ ลืมเลยใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนใกล้เอาใจเห็นเจ้ามีใหม่พี่จึงซึ้งในดวงแดง เป็นแผลแสในใจอายเป็นแผลแสในใจอายเปิดก็ไม่จบแล้วทุกสิ่งโหมากิ้งแบบว่าเขาเรียบร้อยลงปล่อยด่าเจ้าของคิดว่าจองเขาแล้วต้องได้โทรที่ไหนแค่ไปไกลห่างรักเราเอวังก็หวังลม รักเราเอวังความหวัง ลม
เอามาคนเมามาคุยกินเหล้าต่อกันแล้วกันครับพี่น้องครับเอาช่วงนี้ไปแบบเพลินๆกันแล้วกันครับ โอ้ยเด้นางผมมาคนละผู้หญิงกินเหล้าอย่าเมามาสายตาสอดซองงามใดเด้คนสวยนานน้องพี่ตาเจ้าสองแนมเดี๋ยวเบิ่งแก้มนวลดังจันเพชรชายเดี๋ยวมาพบเพชรถือว่าเป็นบทอายชายขอเบาชายขอเบาสิขอเมาน้ำแน่ชายข้างหลายแท้ๆสิกิน เหล้าหัวยิงกินแล้วสิ่งเต้นใส่เสียงเพลงมันบ่เซ็งชีวิตสิมวนกันทั้งสิ้นพี่นี่นะเดิมไหมเราขาวชะพี่นี่นะเดิมไหมเราขาวชะนมสาวสาวคุณน่ะชอบอะไรเบียร์สิงห์และเบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณน่ะชอบอะไรก็ให้คนบอกมาโซดาหรือว่าเราดอกคอเชิญดื่มดอกดินเราบางๆดื่มเถิดดินเถิดน้องนั่งมาที่โอกาสบ้างเราได้มาพบกันหันมาพี่สาวผู้ดีกินแน่ชายทั้งหลายแท้ๆกันเห็นน้องนางเมา ผมหลงรักคนละผู้หญิงชอบเมาคอยเสียบเบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคนใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเฮามากวนไผว่าน้องคนเกเรดื่มเหล้าเมาเซ ขาเปลมทวน อายนี้จะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลล้มลงพื้นดิน ขอบคุณแม่หมอจากเยอรมันขอบคุณแม่มนดอนเมืองด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ไผสีเบ้าเล่นน้องเบ้าไอ้ว่านายชายสิขอมังน้องสิขอมันแต่งงานบ่ต้องอย่าชายสิมันดูแลใจบ่แม่เด้อนางสิห่างสาวจอมซาสายตาเรามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาสุวิสัยชีวิตชะตาแต่ว่าผมนี่น่าชอบพาเมียขี้เมาชาวกลางเย็นก็มาคาจ้างแม่นครั้งละสี่สิบดีกรีผัวเมาละเมียเมาสนุกที่ผมมีความสุขที่ถ้าจิตใจตรงกันท่านกินเหล้าเมามาแห้งมวนท่านกินเหล้าละเมามาแห้งมวนกินเท่าไรแห้งอ้วนกินน้อยใจลงดื่มสะกงย่ำมวนสังสรรค์ดื่มสะกงย่ำมวนสังสรรค์กินแต่เฮาตรงกันสีหนังมอจะลืมแจงสีหนังเมา จะเริ่มแจ้งเอ
ขออนุญาตมอบความสุขให้พี่น้องหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกพี่น้อง ขอบคุณบัตรทุกใบขอบคุณใจทุกดวง ขอบคุณพี่แม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ
ยกมือขึ้นบายบายตอนว่า ว่าไอลาก่อนลาก่อนลาก่อนบ่นานดอกบางอ่อนไอสิย้อนกลับคืนมา ไอห่างก็เพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ดวงเดือนเสมือนดังบ้านนาอย่าได้เศร้าห่างส่งใจหา กัน คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 คนรักที่แสนปลื้มอยากโดดเดิมในดวงดี กินข้างทางหอมไม่ดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีที่บ่ได้ลืมนา
หากคิดฮอดอายคืนเดือนไหนน้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่งเดือนยี่เกิงอยู่เทิงฟ้า สิสองทาง อายกะสิเศร้า แนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่างดวงเดือนเสมอดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหา ก่อนจากพี่น้องไปขอสั่งไว้แน่จักหน่อย แน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย
ขึ้นฮอดขวัญใจแฟนเพียงน้อย
นะจ๊ะ
ขึ้นฮอดขวัญใจแฟนเพียงน้อยนานนานหน่อยเธอนะจอมขวัญ อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใหม่
หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหลอกตาหวานอายสิมา
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหน้าแต่เวลาหากมาไหลบ่อยากไกลจากท่านเวลานั้นหากไหลมาโอกาสหน้ามีเวลาพอกันไหมโชคดีไม่ใช่เป็นของพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
ขอบคุณพี่น้องทางบ้านขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีเดินทางกลับบ้านแบบปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีค่ะขอบคุณทีมงานไลฟ์สดขอบคุณทีมงาน lighting ขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วนขอบคุณทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆทุกชีวิตค่ะ
อาเซิงทรงไทยจ้าเซิงทรงไทย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เติงสังล่าพี่น้อง
อย่าลืมกินฮอดขวัญใจแฟนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เอาฟอนพี่น้องฟอน